ก็กินแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ <laughs> คืออันนี้จะให้น้าฟักเราแกงบวกกับอริยสาคูมลด 30% ไม่อาบน้ำแต่ว่าที่เราอยากรู้คือ กล้วยเบรกแตก ชิมกล้วยเบรกแตก <laughs> มันได้ซองนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ได้ซองอย่างเดียว งานแต่งอย่าได้ซอง <laughs> เพราะว่าอร่อยนะอร่อยหนาก็ลองชิมกันดู ใช้กล้วยน้ำว้าเครื่องปรุงรสบาร์บีคิว ตาอร่อยมากกล้วยเบรกแตกตาอร่อยมากผ่านกระบวนการผลิตจากกล้วยไข่พิเศษอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอยู่และให้รสชาติที่หอมหวาน ก็อยู่แป้งก็เหรอ <laughs> จังไง ไม่หอมหมายกลมกล่อมไปธรรมชาติผสมผสานคลุกเคล้าควบคุมโดยชั้นเยี่ยมโดยเฉพาะสูตรต้นตำรับของอร่อยมาก หอมมากเลยว่ะ <laughs> เขาเรียกว่าเหมือน อะไรอ่ะ เหมือนเอาความรู้สึกมาพูดอ่ะ อร่อยมาก <laughs> หรือว่า ทำบัวลอย ยี่ห้อหวานจัง <laughs> หรือว่า เราต้อง200 <laughs> รู้สึกหน่อย กรอบดีนะ แล้วก็ ปรุงรสไม่จัดนะปรุงรสไม่จัด แผ่นบางๆ อร่อยอยู่นะ มันก็ไม่เชิงว่าอร่อยอ่ะ เคยกินแบบ มันปะ มันที่มันปรุงรสอ่ะแล้วเราเหมือนว่าเรากินรสชาติที่มันเหมือนว่า มันแปลกใหม่ไงเราไม่เคยกินกล้วยที่มันผสมกับผงบาร์บีคิวไง แล้วก็เดี๋ยว แต่ไม่ถึงกับมากนะเอาความเป็นจริงเลยไหม มันไม่เหมาะคนสะอาดเท่าไหร่รสชาตินะ ก็ พวกนี้มันเป็นของโอท็อปอ่ะ นะไอช่วงที่มันมีโอท็อปขึ้นมานะ ใช่ปะ หรือว่า SME วะน่าจะ SME นะ ฉันเคยดูผ่านๆไม่ผ่านหรอกดูมา Mobile CH Mobile TH เข้าไปดูได้ที่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเท่าที มันเขียนว่า SOMKID สมคิด dot สมคิดเหรอ somkid.hk@gmail.com อยู่ Gmail www akfood akfood.co.gh.th เป็นบาร์บีคิว <laughs> รสชาติบาร์บีคิว อร่อยเหรอ อร่อยมากเลยว่ะ <laughs> เออทำดีแล้วไงอะไรก็อร่อยนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าคนสะอาดเขาทำไงรสชาติมันก็จะไม่จัด สะอาดเนี่ยยากกว่า <laughs> ถ้าสะอาดเนี่ยเรียนยากกว่า อ๋อ <laughs> ไม่อร่อยเนาะ <laughs> ไม่อร่อยอ่ะ จากใจ <laughs> จากใจคนขายผักผลไม้เลย <laughs> เพราะว่า เรากินของสดไง แล้วเราก็จะติดรสชาติเหมือนว่า พูดยังไงดีวะ <laughs> ของแห้งอ่ะ มันเป็นของแห้งอะของสดไง แต่เราต้องเก็บไว้กินหลายๆวันอ่ะ อาจจะได้ ถ้าเก็บไว้กินหลายๆวันอ่ะ อาจจะได้อย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นกล้วยนะ คือมันเป็นกล้วยแหละ <laughs> สงสัยอะไรไหม <laughs> สงสัยอะไรมันเป็นกล้วยนั่นแหละ